สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ไปทุกคน สบายดีตอนเสาร์ ของวันพุธ วันที่16เมื่อนี้พี่น้อง หวยไทยได้เมื่อนี้หวยไทย หวยไทยออกเด้อวันนี้ ใครจะลุ้นอะไรชื่ออะไร เมื่อนี้ป้าดำปั่นเข่ารอบที่หนึ่งพี่น้อง
เหล็กแมว เสื้อระบอเหล็กแมวนะ
ครั้งแรกของปีนี้ได้เท่าไหร่เนาะ
สอบกระปอกกระแปกนี่นะนี่สอบน้อย
ผมไปต้าสอบเนี่ย
สอบเบียดหน่อยโพด
น้อยโพด
บุยายคือสอบดำกับสอบเหลือง
เออ
แต่เก่าสอบอันนี้คือใหญ่วะ
เบิ่งให้ตอกปอกอยู่มัดกับบ่ได้
น้อยนะก็ปอกแบกทำกับสอบข้ามหมูแดง
ไว้พอดีหาม พอดีย่อมันจะบ่แพ้เส้นแพ้เอ็น
ก็แม่นอยู่
เรื่องพอดีหามกับพอดีหามว่ะ
โอ้ยหากได้มาตอกปอกเอง
พอดีหามพอดีหามสมกับคนเจ็บคนโซ่อยู่ดอก
นี่เด้
มึงดู สาวแพงเจ้าหน่าละบ่าวเจ้าเห็ดหยังมื้อนี้บ่ได้เห็ดหยังบ่เห็ดหยังไปหามเข่าซอยลูกซอยหลานเนี่ยตี้มีแต่ผู้โซ่ผู้เจ็บว่ะมีแต่ผู้อยากตายนะวะ เทินก็สิไปเลี้ยงงัวบ่จักว่ากัปตันย่อผู้เดียวบ่ได้ได้วะคันบ่สอง
ว่ามันตั้งหม้อไว้แล้วสิไปอันนั้นเลย
ตั้งหมอสีต้มกาเพเพราะว่า
ว่า
ผ้าเอาเขาก็มากินน้ำลานกาเพเอ็มลอยก็มาดบอยู่พี่ละบ่
ยังนะ
บ่มีหยังให้โดบเลย
โอ้ย ไปเด้อไปเอาเครื่องดื่มมาให้พ่อเฒ่าเด้อค่ะ บ่มีกำลังย่อได้
ขนาดกูจะไปเกี่ยวเขามืออื่นมือฮื้อนี่กูจะไปแต่โตกูได้กูไปได้ซื้อเขาอยู่ไหนก็โอ้ยพอต้องซื้อมาหรอก
ได้จักสอบก็
สีผาป่ะ
45 สอบน้อย
45 สอบ สอบละ สัก8 โลหรือ30 โลวะ
แท้ใช้ก็ใส่สอบใหญ่กับได้30กว่าสอบ แล้วใส่สอบใหญ่ก็ได้30กว่าสอบตัวนั้นแหละ
มัดเลยมัดเลยบ่ต้องตักบ่นะหรือว่าตัก
ตักขันแล้วมัดเลยบ่ได้ ดึงกระโปด
งวดหน้ากะสีสอบอันนี้อีกเวลาเขาเจ้าเอามันจั
เออ
เหลือแต่สีสอบเก่าฮะ
งงัน มันจังว่ากันง่าย เอากันง่ายเนาะขาปั่นขาซีเขาจะเอาพี่น้องคันทำไปเปลี่ยนสอบเอาอีกแล้ว
แม่นนั่นแหละ อีกระบบหนึ่ง
นี่แหละหาข้าวทอกเนี่ยนี่หาข้าวทอก
พูนงัวก็ได้กินเพื่องแหละมื้อนี้
อย่าคิดเพื่อนแล้วของเราบอกกินน่ะนะยืนอยู่โลเกเรอยู่อะไรไปประกอบ
บ่แม่นบ่ทันปล่อยมันบ่จักนะ
ปล่อยแล้วมันหักกูมากิน ไม่ได้ใส่ข้าวอีแปะ
นะสอบนะเบิด
งัวน้อยบัดกินอยู่หั่นน่ะนะ
นะสีเหลืองนั่นนะ
กินเรื่องแบบ
มันโอ้ยเอากระเทียนกระสอบใหม่กว่า จังบ่ได้นะ หัวตาบอดไม่อยากกิน
บ่เป็นตา จูดไข่กินไปแล้วผู้กับพ่อ
เออกระเบิดแหละ
ข้าวพอเฒ่ากับพันพ่อเกี่ยวข้าวพอเฒ่าห้าสามกระสำนี่ได้นะพอเฒ่า นี่ข้าวพอเฒ่าดูกับห้ากระสำนี่แหละนี่ใกล้ๆคอกงัวนี่
ใส่ของงัวนี่ก็เกี่ยวแล้วได้
ที่พ่อเกี่ยวยังเด้ยังเคี้ยวอยู่ ป้าดำว่าสิขายบัดบ่เป็นราคาเขากะเงินบาทโล9 บาทเขาเลาะซื้อ เงินกีบก็สิประมาณ6,000เนี่ยบ่จักลุมทามเงินกีบ
ไป9 บาทครึ่ง
เบิ่งเด้อห่า สิเลี้ยวสิโง่รถไถเบิ่งซอยกันเด้อ
สูบแข็งเดี๋ยวสูบเดี๋ยวสูบโอ้
เจ๊เหล้าเลยวะ
เดี๋ยวเล่าแหม่เมียน
คอยเด้อหำ
เนี่ยได้เหล้านะ แกเราใช่ไหม
คันมันหักแล้วมันคันมันหลุดมือแล้วมึงโดดออกแล้วเด้อไปแล่นเบรกเอามันจะไปใส่กระตายหามัน
ก็จะหัว
มันจะใกล้โพดเฮือนไทยนี่
โอ้ยสามคนบ่เกี่ยวข้าวนี่ โอ้ยสาวจ่อยน่ะบ่มาเนาะสาวจ่อยนี่ บ่ได้โทรถามนางจักนางอยู่ไสไปไสมาไสบ่ได้โทรเลย มีแต่บ่บอกแม่นางนัดนาง สงสัยบ่ว่างแล้วนี่ บ่ว่างแล้วจังบ่เห็นนี่แต่เก่า คันว่างนี่นางมา หรือว่าไปรับจ็อบอยู่ทางอื่นบ่หรือใดคงบ่ได้โทรหากัน ผู้กากะลายแต่แซวๆ ป้าข่อยผู้บ่มีเกิดบุตรนี่เนาะ
ยังวะ ขายเกิดบ่พี่บ่ใส่เกิดบุญ
มันบ่มีเบอร์เฮ้ย
ตีน ใหญ่ซะเหลือเกิน
เขาเอาไปเบิดเบอร์10ครึ่ง มันกระเทินเหรอเด้
อันที่นาๆนี่มาลงกี่ต้มนี่ตีนน่ะจำจีแตก
เออ จักว่าแนวน่ะบ่จักตีนเฮาจังแตกแท้ๆ โอ้มื้อนี้มีลมอีกแล้วพี่น้องช่วงสิบ่เมื่อยปานใดมื้อวานนี่แดดโพดแดดเรือ บอกกัปตันเมื่อค่ำๆโอ้ยว่าซะข้องผู้ใดสิออกคนเข่าซอยก็บ่เห็นว่าซะ เมื่อวานนี่มี สามแม่ลูกเพิ่นบ่บอกกับ มาแต่เช้าผู้ บ่เทินก็ไปเลี้ยงงัว ปลาดำก็เบากับ เป็นคนอัน หมัด ยามแรงๆบ่ายมากกับบ่เทินคนซอย อู้แถวนี้บ่มีน้ำเว้ยสิลงแถวนี้ดอก ผู้ใดมักเลขหยังเนาะ FC ได้ตัวเด็ดกับคอมเมนต์บอกแหน่เด้อพี่น้องสิซื้อนำก่อน เป็นได้เนาะทางน้องเก็บ <laughs> น้องเก็บถือคู่งวดแต่บอกเอื้อยแน่เอื้อยก็อยากเฮงนำเด้ ปีแล้วนี่เกี่ยวเข่าเอาปลาขอนบัดม่วนอีเลียรอ ป้าสองไห้มื้อนี่สิแล้วอยู่บ่น้อ เฮ้ยบาดจังได้เฮ้ยไปตาสิแล้วอยู่บ่สองไห้นี่เฮ้ย ฮะ อืม มันได้กินยังกาเนี่ยคือลายแท้ ผู้สามสี่โตผู้ บ่เฮายันต้นหนึ่งน่ะได้เหยื่อมาเลยญาติ โอเค พี่น้องมาฮอนี่ก็สิขอปิดคลิปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้า สบายดีสบายดีเฮงๆรวยๆมื้อนี้ รุ่นหวยไปนำกันพี่น้อง แต่ว่าสาวแพงยังบ่ทันมีตัวหมักดอก รอเอาน้ำหนองเก็บเนาะเพิ่นสิบอกอยู่บ่เรื่องแนวใด
มันขาดได้หนกแบบของกระเหมาน่ะแม่นอยู่ทางพื้นมันไปทางขางมันน่ะ ขาดได้ บาง เรื่องนี้ ในขางมันบางสีต้อยซัดกันขาด ที่ไหน เริ่มบ่ทันเคยใส่